นอนยังไงก็นอนไม่หลับทำยังไงดีคะคุณหมอ
การนอนไม่หลับหรือ insomnia เป็นสาเหตุที่พบบ่อย ก็มีหลากหลายสาเหตุนะครับ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล รวมถึงการมีปัญหาสุขภาพ อาหารหรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อม การนอนไม่เหมาะสม นี่คือบางวิธีอาจช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับได้ อย่างที่หนึ่งนะครับ ปรับพฤติกรรมการนอน ควรนอนแล้วตื่นให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน รวมถึงวันหยุดด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงการงีบในช่วงบ่าย สร้างสภาวะการนอนที่สงบและมืด สอง ปรับการกิน หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนก่อนนอนและแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ และไม่ควรกินอาหารที่หนักๆ สาม จัดการความเครียดและความวิตกกังวล เช่น การฝึกหายใจลึกๆ ทำสมาธิหรือโยคะ สี่ ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือฟังเพลงที่ผ่อนคลาย หรืออาบน้ำอุ่นก่อนนอน ห้า งดใช้โทรศัพท์มือถือหรือดูทีวีก่อนเข้านอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการหลับได้ครับ เพื่อนๆบางคนที่พึ่งยานอนหลับอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดการพึ่งพายา ทำให้ยากที่จะนอนหลับได้โดยไม่มียา และยานอนหลับบางชนิดอาจมีผลข้างเคียง เช่น อาการมึนงงในตอนเช้าหรือปวดหัว มีอาการเกี่ยวกับความจำ การจัดการปัญหานอนไม่หลับ โดยไม่ต้องใช้ยานอนหลับในระยะยาวเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ควรพยายามหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ เพื่อให้การนอนหลับของคุณเป็นธรรมชาติและยั่งยืนนะครับ แต่ก็มีตัวช่วยนะครับที่ทำให้คุณหลับได้ดี นั่นก็คือ Cannabidiol Oil หรือ ซี บี ดี Oil เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ เก้า ประโยชน์ของ ซี บี ดี Oil ซี บี ดี Oil มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน โดยมีการศึกษาวิจัย และประสบการณ์จากผู้ใช้จำนวนมาก ที่สนับสนุนการใช้ในด้านต่างๆ เช่น หนึ่ง ช่วยในการนอนหลับ Cannabidiol Oil ช่วยปรับปรุงคุณภาพในการนอนหลับลดอาการนอนไม่หลับ และช่วยในการนอนหลับที่มีความหลับลึกมากขึ้น สอง ช่วยลดความวิตกกังวล และความเครียด ซี บี ดี ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาท ในสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและลดวิตกกังวล สาม บรรเทาอาการปวด มีการใช้ ซี บี ดี Oil เพื่อลดการปวดจากโรคต่างๆ เช่น โรคข้ออักเสบ อาการปวดเรื้อรัง และปวดกล้ามเนื้อ เนื่องจาก ซี บี ดี มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และบรรเทาความเจ็บปวด สี่ ลดอาการชัก มีการใช้น้ำมัน ซี บี ดี ในการรักษาโรคลมชัก และอาการชักจากโรคระบบประสาทบางประเภท เช่น Dravet syndrome และ Lennox-Gastaut syndrome ห้า ต้านการอักเสบ ซี บี ดี มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ ที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย เช่นอาการอักเสบจากผิวหนังหรือโรคข้ออักเสบ หก บรรเทาอาการของโรคซึมเศร้า ซี บี ดี ช่วยในการทำงานกระตุ้นสารสื่อประสาทในสมอง ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทำให้รู้สึกดีขึ้น และลดการซึมเศร้าได้ครับ เจ็ด ปรับปรุงสุขภาพหัวใจ มีการศึกษาเบื้องต้น ซี บี ดี ช่วยลดความดันโลหิต ปรับปรุงการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด แปด ป้องกันและลดอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง บางการศึกษาเชื่อว่า ซี บี ดี ช่วยลดการเติบโตของเซลล์มะเร็ง และช่วยบรรเทาอาการที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคมะเร็ง เช่น คลื่นไส้อาเจียนได้ครับ เก้า ช่วยในการดูแลผิวพรรณ ซี บี ดี มีคุณสมบัติในการต้านอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ทำให้มีการใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิว เพื่อช่วยรักษาสิวลดการอักเสบ นี่ครับ น้ำมันแคนดิบิไดออลเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการนอนหลับนะครับ วิธีใช้ง่ายๆนะครับ เพียงหยดลงใต้ลิ้นแบบนี้นะครับ ดูวิธีนะครับ หยดแบบนี้เลยนะครับ แล้วอมไว้ประมาณ ห้า นาทีก่อนนอนนะครับ แล้วค่อยกลืนลง ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีคุณก็จะง่วงนอนแล้วหลับลึก หลับสนิท หลับสบาย ถ้าสนใจนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามา หรือลองดูตาม คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หลับดี หลับลึกแน่นอนนะครับ ด้วยน้ำมันสมุนไพรแคนดิบิไดออล